ฮัลโหลสวัสดีจ้า ตอนนี้นิกกี้อยู่บ้านพ่อกับแม่ มื้อนี้ <laughs> เส้นบะหมี่สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่แล้ว แม่ขายก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้บ่แม่นมื้อนี้วันศุกร์ติแม่ วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่ขายก๋วยเตี๋ยว3 วัน นิกกี้สั่งเส้นบะหมี่
รู้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวไก่ลูกชิ้นหมู
ว่าเราเจอ กันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร
เป็น ธุรกิจภายในครอบครัวที่
ที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
คุณแม่ทำมาเป็นเวลามากกว่า 40 ปี เห็นไหมแม่
หรือจะเป็นในตอน
ตั้งแต่นิกกี้ว่าได้เกิด
ที่คุณต้องนอนเสียใจ
ขายก๋วยเตี๋ยวขาย
หรือในตอนที่เราต้องไกล
เส้นละจ้าลูกชิ้นโอ้ว่าแมนเส้นละจ้าก๋วยเตี๋ยวที่แม่เฮ็ดให้บางหนึ่งนี่
ทำให้ผมได้รู
มีเส้นบะหมี่แล้วก็ลูกชิ้นหมู
้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้
มีไก่
ในเวลานี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลกที่เคยกินมา
ล่วงเลยมานานเป็นปี
ก๋วยเตี๋ยวแม่อร่อยที่สุดกินทุกมื้อก็ได้แต่ว่าแม่ขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ให้ดวงดาวนั้นเป็น เหมือนพยานรัก ขอสัญญา
ถ้าผู้ใดมาบ้านสังขาต้องมากินก๋วยเตี๋ยวแม่นางเด้อ
ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่
แซ่บอย่าบอกผู้ใดเลย
คุณ
จักหน่อยคนก็นั่งกินขาย
ว่าจะรักแค่
มาถึงบ่ายโมงเบิด
คุณเท่านั้น
แค่นี้นะจ้าเดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนบาย
นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ